เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาทองในตลาดโลกนั้นเด้งขึ้นมาเล็กน้อยนะคะก็เลยทำให้ราคาทองวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นมา100 บาทต่อบาททองคำนะคะแต่ว่าเช้านี้สปอตทองก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่เคลื่อนไหวไปไหนไกลมากนักกรอบยังคง sideway อยู่นะคะยืนที่ 1,656 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะแกว่งตัวอยู่สักประมาณ 3-4 เหรียญเท่านั้นก็เลยทำให้ราคาทองวันจันทร์ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันเสาร์นะคะ ราคาทองล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวันนี้คงที่นะคะทองคำแท่งรับซื้อที่ 24,000 ขายออก 24,100 ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อ 23,649 ขายออก 24,500 บาทนะคะราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้โอกาสมี ความเป็นไปได้ขนาดไหนที่จะลงไปอีกนะคะเดี๋ยวพูดคุยทิศทางทองคำค่ะกับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์อยู่ในสายกับคุณณัฐธี จุฑาวรากุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณโมนายคุณธนวัน
ค่ะแนวโน้มทองคำในรอบสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะปรับฐานลงต่อเนื่องไหมคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังให้แนวรับที่สำคัญที่สัปดาห์ที่แล้วลงไปทำจุดต่ำสุดไว้ที่ระดับ
ค่ะ
อืม
1,635 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ การที่ราคาทองคำถ้าสามารถประคองตัวเหนือแนวรับที่ระดับ 1,635 เหรียญได้นะคะ ก็น่าจะยังคงแกว่งตัวในกรอบ 1,635 จนถึง 1,680 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ให้แนวรับของราคาทองคำที่ระดับ 1,648 เหรียญ แล้วก็ที่ระดับ 1,635 เหรียญนะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ ก็อยู่ที่ระดับ 1,660 เหรียญ แล้วก็ที่ระดับ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะ หลังจากวันศุกร์ก็ถือได้ว่ามีการ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะคะ หลังจากที่ปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ ถือว่าหลุดทางเทคนิคนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ราคาทองคำหลุดระดับ 1,685 เหรียญลงไปนะคะ แล้วก็ถือว่าก็มีแรงขายทำกำไรออกมา แล้วก็ถือว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็น 2 สัปดาห์สุดท้ายของปีนะคะ ก็ทำให้หลาย ๆ กองทุนนะคะ ก็มีการปิด position ลงมานะคะ แล้วก็มีแรงขายทำกำไรของนักลงทุนในนะทำกำไรสิ้นปีด้วยนะคะ ส่วนวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันหยุด วันนี้ทางสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าจะมีปิดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของหลาย ๆ ตลาดนะคะ ในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ปริมาณการซื้อขายอาจจะไม่มีนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบ ๆ นะคะสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ แล้วก็ให้ติดตามปัญหาทางด้าน fiscal cliff นะคะ แล้วก็ติดตามดูถึงในช่วงปลายสัปดาห์น่าจะมีการเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดราคาทองคำนะคะ หลุดบริเวณ 1,635 เหรียญที่เป็นกรอบ <coughs> โทษค่ะกรอบด้านล่างของ
ค่ะ
ของเทรนด์ตอนนี้นะคะถ้าเกิดหลุดแนวนี้ลงไปนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวแรงได้นะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนักลงทุนอาจจะ
ค่ะ
stop loss บริเวณถ้าหลุดบริเวณ 1,635 เหรียญลงไปนะคะมีโอกาสที่จะปรับลงมาถึงระดับ 1,600 เหรียญหรือว่าต่ำลงไปกว่านั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ดูแนวรับบริเวณนี้ให้สำคัญนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าราคาทองคำอย่างเช้าวันนี้ก็มีการ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะคะก็ยังคงทรงตัวที่ระดับ 1,656 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้ามาดูกรอบในประเทศนะคะแนวรับของวันจะเห็นว่าอยู่ที่ระดับ 24,000 แล้วก็ 23,800 บาทนะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ระดับ 24,150 แล้วก็ 24,300 บาทค่ะ
ค่ะคุณณัฐธีคะถ้าหากว่าการแก้ไขปัญหา Fiscal Cliff ไม่ทันปีนี้จริงๆต้องเลื่อนออกไปจะมีผลต่อราคาทองคำยังไงคะ
ค่ะคาดว่าราคาทองคำนะคะก็ยังคงเคลื่อนไหวผันผวนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็น่าจะไม่ได้เคลื่อนไหวปรับตัวแรงไปมากนะคะเพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วที่เห็นว่ามีข่าวดีก็มีแรงขายทำกำไรทองคำออกมาจากทางด้าน Fiscal Cliff นะคะการที่ถ้าเกิดว่าปัญหา Fiscal Cliff ยืดเยื้อนะคะก็น่าจะทำให้ราคาทองคำสามารถประคองตัวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับนี้ได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อยากจะให้ติดตามปัญหา Fiscal Cliff ในช่วงปลายสัปดาห์ต่อเนื่องด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดผ่านก่อนที่จะเข้าปีใหม่แล้วฮะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็โอกาสที่ราคาทองคำจะย่อตัวลงก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าระดับแนวรับ 1,635 เหรียญก็ให้ดูเป็นสำคัญนะคะเพราะว่าในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายของปีแบบนี้นะคะปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบางเพราะฉะนั้น
อืม
ปัจจัยทางด้านเทคนิคก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากนะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไปในทิศทางตรงข้ามกับค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงแรงนะคะจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงข้ามกับค่าเงิน US ดอลลาร์แต่จะเห็นได้ว่านักลงทุนก็มีแรงขายทำกำไรทองคำออกมานะคะทำให้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวตามปัจจัยทางเทคนิคมากกว่าเพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็อยากจะให้ดูกรอบทางเทคนิคให้ดีนะคะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นก็อย่างที่บอกว่าให้ดูแนวรับที่สำคัญแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะจุดแนวรับที่สำคัญที่แนะนำว่าอาจจะเป็นจุดที่เข้ามาสะสมซื้อได้นะคะก็เป็นจุดระดับ 1,635 1,600 เหรียญแล้วก็ 1,550 เหรียญก็ให้ดูแนวรับที่สำคัญตามนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่อาจจะรอสะสมทองคำแท่งอยู่ล่ะคะมีคำแนะนำไหมคะว่าจังหวะในการเข้าไปซื้อควรซื้อหรือยังหรือว่าควรรอก่อนคะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนทองคำแท่งนะคะถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะอยากจะให้ติดตามดูก่อนนะคะการที่ราคาทองคำถ้าสามารถกลับไปยืนเหนือระดับ 1,680 เหรียญได้นะตรงนั้นถึงจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะโอกาสที่จะปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับที่บริเวณ 1,635 เหรียญอีกครั้งก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ดูบริเวณแนวรับตรงนี้นะคะหรือว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะก็อาจจะเป็นจังหวะที่จะเข้ามาสะสมราคาทองคำในช่วงที่ปรับตัวลงแล้วก็ราคาถูกนะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ดูอย่างที่บอกว่าเข้ามาสะสมบริเวณแนวรับหลักๆ 1,635 เหรียญ 1,600 เหรียญแล้วก็ 1,550 เหรียญค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดูมุมมองแล้วยังไม่ค่อยจะมี ข่าวดีสักเท่าไหร่สำหรับทองคำนะคะมุมมองไม่ว่าจะออกมายังไงเนี่ยแนวโน้มทองก็จะเป็นลักษณะของการทรงๆตัวหรือลงไปข้างล่างมากกว่าปรับตัวลดลงมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกรอบของการลงทุนในช่วงนี้แนวรับสำคัญจะอยู่ที่
ฮะ อืม
1,635 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะจับตาค่ะถ้าหากว่า 1,635 เหรียญต่อทรอยออนซ์รับได้นะคะแนวโน้มของการแกว่งตัวทองคำจะไปถึงประมาณ 1,680 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ว่าในทางตรงกันข้ามถ้าหากทองหลุด 1,635 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะในเชิงเทคนิคแล้วสัญญาณในการลงนั้นน่าจะลงไปถึง 1,600 และอาจจะมีโอกาสที่จะหลุด 1,600 นะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนในระยะสั้นเป็นลักษณะของการเล่นตามกรอบส่วนนักลงทุนในระยะกลางกับยาวอาจจะเป็นลักษณะของการค่อยๆทยอยสะสมก็ได้หรือจะรอให้ทองคำลดลงไปอีกก็ได้แต่จริงๆก็ทยอยซื้อได้นะ
ครับ แต่ช่วงนี้นี่ต้องยอมรับว่าการคาดการณ์แนวโน้มราคาทองมันยากเหลือเกินอย่างคุณณัฐธีว่าปกติราคาทองคำมันจะเคลื่อนไหวตรงกันข้ามกับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐคือถ้าเกิดดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นราคาทองเนี่ยมันก็จะถูกลงแต่ว่าถ้าเกิดดอลลาร์มันอ่อนลงราคาทองมันก็จะแพงขึ้นปรากฏช่วงนี้เน้นเทคนิคล้วนๆฮะ
ค่ะ ค่ะ
และพอราคาทองลงมาอย่างต่อเนื่องคุณธนวัลฮะก็มีข่าวมาเหมือนกันจากทางนายกสมาคมค้าทองคำคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีบอกว่าช่วงนี้คนแน่นร้านทองเหลือเกินครับและความจริงก็แน่นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วเพราะว่าโดยรวมทั้งสัปดาห์เนี่ยราคาทองร่วงลงมากว่า800บาทนะครับคิดเป็นน้ำหนักทองคำ1บาทของบ้านเราและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหลายคนตั้งใจจะซื้อทองเก็บเอาไว้ไปเป็นของฝากให้ลูกให้หลานให้กับญาติผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เวลากลับภูมิลำเนากันด้วยเพราะฉะนั้นบางร้านเนี่ยทองคำแท่งไม่มีขายนะครับต้องเอาเป็นใบจองไปก่อนและกว่าจะได้ทองบางร้านถึงขั้นข้ามปีก็มีบางร้านอาจจะได้ภายในสัปดาห์นี้เลยแต่ว่าส่วนใหญ่เชื่อว่าน่าจะเป็นข้ามปีแล้วเพราะว่าราคาทองยังถือว่าถูกอยู่เมื่อเทียบกับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะก็ดูเหมือนว่าข่าวคราวที่เกิดขึ้นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนะคะถ้าหากว่ามีข่าวดีนะคะก็อาจจะทำให้ราคาทองนั้นลงต่อเนื่องตอนนี้มีข่าวร้ายเรื่องการแก้ไขปัญหา
ครับ
Fiscal Cliff เนี่ยในทางตรงกันข้ามปกติทองต้องขึ้นแต่ตอนนี้ก็ไม่ขึ้นแล้วเป็นลักษณะทรงๆแล้วก็ลงนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยบางทีเราก็เดาไม่ออกจริงๆเรื่องของการลงทุนนะคะมีปัจจัยมากมายค่ะที่ทำให้ลงทุนนั้นคาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องรู้จัก
อืม ครับ
stop loss นะคะอย่างที่คุณณัฐธีบอกว่าทองนะคะว่าหลุด
ใช่
1,635 เหรียญลงมาเนี่ยให้ตัดขาดทุนทันทีสำหรับคนที่เล่นระยะสั้นนะคะ
หุ้นก็เหมือนกันนะ หุ้นก็ด้วย
ค่ะในช่วงนี้พักกันก่อนในช่วงหน้ามีข่าวเศรษฐกิจอื่นๆอีกมากมายรออยู่ค่ะ
อ่ะ ครับ